อัปเดตกระเป๋าหนังปลากระเบนทรงบอยไซส์ สิบ นิ้วนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งงานแฟชั่นยอดนิยมที่มีดีไซน์สวยทั้งร่วมสมัยแล้วก็ทันสมัยพี่ๆค่ะก็คือจะเอามาถือเมื่อไหร่ก็ยังสวยอยู่สำหรับบอยหนังปลากระเบนแล้วรุ่นนี้น้องเอ๋ก็ใส่ปลากระเบนตัวใหญ่เม็ดไข่มุกใหญ่สวยมากด้วยนะคะพี่ๆค่ะเริ่มต้นที่สีเขียวพาสเทลถ้าเกิดชอบสีแบบละมุนละมุนน้องเอ๋ขอแนะนำนะคะใช้สีเขียวพาสเทลสวยหวานน่ารักมากเลยค่ะขนาดความกว้างสิบนิ้วค่ะส่วนสูงอยู่ที่หกนิ้วความหนาด้านข้างสี่นิ้วน้องเอ๋จัดให้ในราคาสุดแสนพิเศษเพียงใบละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกติ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะพี่ๆค่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทกับกระเป๋าหนังปลากระเบนแท้ที่ใช้ปลากระเบนตัวใหญ่ ด้านในลำตัวนะคะผลิตจากหนังวัวแท้ค่ะพี่ๆค่ะดู ดูดูดูเม็ดไข่มุกสักก่อนเม็ดไข่มุกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปน้องเอ๋ให้ชมเป็นสีฟ้าน้ำทะเล สีนี้สวยเก๋มากพี่ๆค่ะแล้วการจะทำสีแบบนี้นะให้ได้สีสวยสดใหม่ตลอดแบบนี้คือต้องใช้สีคุณภาพดีแล้วก็ต้องเป็นงานจระอ่าพูดผิดค่ะ เมื่อกี้เพิ่งทำคลิปจระเข้มาต้องเป็นงานหนังปลากระเบนฟอกขาวซึ่งงานฟอกขาวแปลว่าจะต้องทำงานฟอกให้เป็นพื้นขาวแล้วเวลาทำสีอ่ะมันจะสวยสดโดดเด่นทุกสีนะคะไม่ใช่ฟอกเขียวนะอ่ะนี่ค่ะสีฟ้าน้ำทะเลพี่ๆค่ะรุ่นนี้นะสะพายสั้นก็สวยสะพายสั้นนะสะพายสั้นอย่างนี้ก็สวยนะคะแล้วก็สะพายยาวก็สวยใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะมาต่อกันที่สีฟ้าพาสเทลว้าวดูเม็ดไข่มุกใกล้ๆก่อนเม็ดใหญ่เม็ดสวยนะคะงานของน้องเอ๋จะเป็นงานใส่ glitter ก็จะทำให้แบบว่าวิบวับวิบวับเวลาโดนแดดโดนไฟฟ้ากระเป๋าลำตัวเฉพาะฝากระเป๋ากับลำตัวที่เป็นหนังวัวนะคะก็ฟาดเข้าไปเป็นพันแล้วค่ะพี่ๆค่ะต่อไปน้องเอ๋ให้ชมเป็นสี สี beige gold อีกหนึ่งสีพาสเทลอืมดูสวยดูแฟชั่นดูละมุนมากๆนะคะพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทได้เลยค่ะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รุ่นนี้เนาะจะ cross body body โอ้ยสวยและดูดีมากๆพี่ๆค่ะน่ารักค่ะเป็นรุ่นที่แบบใช้งานเมื่อไหร่ก็ดูสวยดูแฟชั่นนะคะสะดวกใช้ด้วยรุ่นนี้ก็จะใส่มือถือเข้าของเครื่องใช้รวมไปถึงกระเป๋าสตางค์ เจ็ดจุดห้า นิ้วใส่ได้สบายนะคะต่อกันที่สีม่วงพาสเทลสวยมากค่ะทุกคนค่ะด้านหน้าด้านหลังโอแม่เจ้า วอยากให้ได้ อยากให้โดน อยากให้ได้ลองสัมผัส สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ อ่า พี่ๆแล้วมีของแถมให้ทุกออเดอร์นะ บางคลิปอาจจะไม่ได้แจ้งแต่ว่าเราแถมตลอดต่อเนื่อง เก้า ปีแล้ว ของแถมช่วงนี้จะเป็นขาจระเข้แท้นะคะ สวยแล้วก็น่ารักมาก พี่ๆรู้ไหมราคาหนังปลากระเบนอะ มันไม่ใช่ถูกๆเลยนะ หนังปลากระเบนเนี่ย เนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะกระเป๋าสตางค์นะพี่ๆ แค่กระเป๋าสตางค์นี่ เจ็ดพัน กว่า จริงๆรุ่นเนี้ยเมื่อก่อนน้องเอ๋เคยขายส่งห้างแล้วก็ส่งทัวร์นะพี่ๆ ในตลาดทัวร์เนี่ยน้องเอ๋ส่งอยู่ที่ใบละ สามพันห้าร้อย บาท แต่พี่ๆเชื่อไหมว่าเขาเนี่ยขายใบละ หกหมื่น กว่าบาท ซึ่งคนที่มาซื้อเข้ามาซื้อในทัวร์ในทัวร์นะคะที่มาจากต่างประเทศอ่ะ เขามาซื้อในราคา หกหมื่น กว่า แล้วลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลืออยู่ สามหมื่น กว่า เพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยค่ะพี่ๆ โดยเฉพาะคนจีนเนี่ยมาซื้อในราคา สามหมื่น กว่าบาททั้งนั้นเลย ปลากระเบนเนี่ยค่ะพี่ๆเนี่ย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 ที่ผลิตให้กับพี่ๆเนี่ยตัวเดียวกันผู้ผลิตคนเดียวกัน ซึ่งเนี่ยน้องเอ๋เป็นผู้ผลิตเองนะคะ คนจีนเนี่ยมาซื้อ สามหมื่น กว่านะคะ ขายคนไทย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะค่าปลาน้องเอ๋เกินหลักพัน เฉพาะค่าหนังวัวเกินหลักพัน พี่ๆขาต้นทุนน้องเอ๋ก็โอ้โหสูงมากนะ แต่น้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆพิเศษนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไปต่อกันที่สี ส้ม เสียเอ้ยเดินเดินอ้อมเอาของเจให้หน่อยสีชมพู เพราะว่าวันนี้น้องเอ๋ใช้รุ่นนี้ น้องเอ๋ใช้รุ่นนี้และของน้องเอ๋วันนี้น้องเอ๋จะถือสีชมพู เพราะว่าน้องเอ๋จะแต่งหน้าโทนชมพูใช่ไหม แล้วก็ ใส่รองเท้าสีชมพูใช่ไหม เออ นี่วันนี้น้องเอ๋อย่างนี้เลยน่ารักไหมคะ ใส่รองเท้าสีชมพูค่ะ แล้วก็ถือกระเป๋าสีชมพู ใบนี้สิบปี สิบปีแล้วค่ะ ใบนี้เห็นไหม ใบนี้ใช้งานมาแล้วสิบปี ตอนนี้สีชมพูไม่มีให้แล้วนะ น้องเอ๋ใช้สีชมพูแล้วก็สีส้ม พี่พี่ขาสีชมพูไม่มีให้แล้ว หมดแล้วนะคะ อ่ะ ดูความสวย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้ก็จะไป อ่า วันนี้น้องเอ๋อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะ น้องเอ๋จะอัปเดตสินค้าเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ก็มี เอ่อ ไปทานอาหารบ้านเพื่อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะใช้เซตสีชมพูค่ะ ใส่กับรองเท้าสีชมพู แล้วก็ถือกระเป๋าสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะพี่พี่ขานี่ เออ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราหารองเท้าเข้ากับสีกระเป๋าได้นะคะ พี่พี่มันจะเป็นอะไรที่เพิ่มความสวยมากขึ้น ปกติสะพายกระเป๋าของคนอื่นสวยอยู่แล้ว แล้วพอใส่กับรองเท้าที่เป็นสีเดียวกันจะยิ่งเพิ่มความสวยนะคะ ต่อกันที่สีม่วงค่ะ อันนี้สีของเจ้าแม่ สีแบบสวยทรงพลัง สีแบบ อือหือ นะพี่ๆนะสวยทรงพลังสวยหรูหราสวยแบบนางพญาสวยทุกสีแล้วก็ราคาดีราคาพิเศษหนังปลากระเบนราคานี้หาไม่ได้แล้วพี่ๆขาไม่มีหรอกต่อไปนะคะพี่ๆน้องเอ๋ให้ชมเป็นสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ยรองเท้าสีเขียวเยอะนะแล้วพี่ๆหารองเท้าเซ็ตสีเขียวคู่กับกระเป๋าสีเขียวรับรองเลยว่าความสวยจะทวีคูณเพิ่มเป็นอีกพันเท่าเอออ่ะนี่นี่โอ้ยสวยเม็ดใหญ่ปลากระเบนนะถ้าเป็นเกรดเดียวกับของน้องเอ๋หรือว่าคุณภาพแบบเดียวกันเนี่ยพี่ๆทำเม็ดใหญ่ขนาดเนี้ยเจ็ดแปดพันเอาไม่อยู่นะคะเจ็ดแปดพันเอาไม่อยู่แค่กระเป๋าสตางค์อ่ะก็เป็นปลาชนิดเดียวกันใช่ปะปลาแบบปลาใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่เหมือนกันกระเป๋าสตางค์ก็ฟาดไป หกพันเก้าร้อย แล้วอันนี้กระเป๋าสะพายอ่ะพี่ๆค่าอะไหล่แพงค่าแรงแพงมากลูกเล่นเยอะด้วยเอาไปราคาพิเศษอันนี้สีสุดท้ายแล้วค่ะเอาไปราคาพิเศษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทพี่ๆชื่นชอบสีไหนพี่ๆทักมาหาน้องเอ๋ได้อู้ยสีน้ำเงินเม็ดใหญ่เริ่มเทิมเลยมีไม่มากแล้วนะคะมีไม่มากแล้วนะคะพี่ๆค่ะสวยมากเลยค่ะอยากได้สีไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ